ทานอะไรเลือกดูก่อนนะคะกับข้าวราดข้าวได้ค่ะ
แกงไข่ยังไงครับ
เป็นบางอย่างค่ะ มี40 50
40 50เนาะครับผม
คะแนนเนื้อจะเป็น70
ครับ วันนี้โอ้ปู
นี่นะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับผม โอ้แกงน่ากินมากเลย น้ำพริก วันนี้มาเดินเล่นอยู่ตลาดเซฟวันนะทุกคนนะมาเดินดูบรรยากาศ โอ้เกี๊ยว ชิ้นละ10 บาท10 บาท มีอะไรน่ากินเดินชม
แวะดื่มน้ำกันได้ค่ะ
สลัดโล ตักชุดดีกว่า
เอาละ
เอาอะไร
อยากกินก๋วยเตี๋ยวโลหรือคนสามโลก๋วยเตี๋ยวหลอด
มีเตี๋ยวหลอดด้วยเหรอ
เอาไหน
ไม่รู้ว่านิวอยากกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยเดินมาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดินมาดูก็ได้ ของกินเยอะเลือกไม่ถูกเลย
ก๋วยเตี๋ยวไม่สวนมันก็น่ากินนะทางเข้าที่บอกว่า
เอาไปกินตรงนั้น
หรือว่าเขาไปกินตลาดโตแพงครับอยากกิน ข้าว
เอ็นแก้วเอ็นหมูเอ็นเนื้อ โอ้มีแต่ของน่ากิน ได้กลิ่นน้ำปลายัง ของเยอะมากเลย อุ้ยนี่ โอ้น้ำยาไก่ โอ้สีสวย
ร้านอะไร
10 บาทแล้วค่ะเดียวข้างร้านเลยค่ะ
ซูชิ10 บาท
10 บาท
กินไหม
ค่ะ
มันแบบว่าล้น
อยากกินไหม
ร้อนร้อน
โอ้
ไปดูก่อนได้นะคะ
ของกินเยอะมากเลย กินอะไรดี ผัดหมี่โคราชก็มีผัดไทยโบราณ
20 3ห่อ50จ้า
ร้านยำ อลังการมากตลาดเซฟวันโคราชนะของกินเยอะมากเลยทุกคน ดูนี่ เฉาก๊วยโอ้ สีสัน โอ้วันนี้ หอยกล่องละ100 ต้องอยากกินจริงๆนะต้องซื้อนะถ้า
อะไร
ซื้อนี่คือทุกร้านเลยของน่ากินทั้งเลย
เจ็ด หมูกรอบ
ถ้ามีงบน้อย ดูซอยนี้ดูซอยนี้ ยำอะไรยำถาด โอ้ ยำน่ากินมากเลยร้านนี้ ขายยังไงครับ
จ่าอย่างละ40ครับพี่รวม2อย่าง60 บาท
อ๋อรวมได้เนาะ
ครับยำถาดพี่
อ๋อครับผมยำถาด
ครับ ขึ้นเรื่อยๆพี่ตอนนี้กำลังขึ้นตีนไก่
ครับผม <laughs> น่ากินน่ากิน
ใส่เพื่อใส่ถุงจ้ะ
อ๋อนั้นรวมเหรอครับ
ครับ
60
ใช่พี่อย่างเดียว40
เอาไหนรวม
นี่จ้ะ
เดี๋ยว
ได้ครับพี่เอาไหนกันไหน
เอามาม่า กับหมูยอเนาะ
อืม
เอามาม่ากับหมูยอ
จ้า มาม่าหมูยอใส่ถ้วยเลยนะครับ
เอาใส่ถ้วยใส่ถุง
ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยก็ได้ครับผม
ก็ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ตามสบายเลยครับพี่
สแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับผมข้างบนเลยพี่ซ้ายมือ
โอ้ยำเยอะมาก
ยำนักเลงก็ร้านเดียวกันนะพี่ร้านผมเอง
อ๋อครับผม
ใครจะไปทาน
นี่เท่าไหร่ 60 บาท
ครับ60 บาท
ขี้เกียจสแกนไม่ได้กด 60นะครับ
จ้า
โอนแล้วนะครับ
ขอบคุณจ้า ทานเลยครับสวัสดีครับสั่งได้เลยครับ สั่งได้เลยนะครับพี่ ปลาหมึกตีนไก่นะครับใส่ถ้วยใส่ถุงดีครับ
ใส่ถุงครับ
ครับ รวม2อย่าง60 บาทนะครับพี่
ไปเดินกันต่อ ของกินเยอะมากเลย จัดยำมาเมื่อกี้โอ้โห สองอย่าง
ขาหมูร้านจะอร่อย
สองอย่าง60อย่างเดียว40อ่ะโหขาหมูร้านนี้
ข้าวขาหมู
ร้านราชาขาหมู ขาหมูจานใหญ่มากเลย
เอาไปครับ ด้านหลังรับเป็นกับข้าวราดข้าวครับ อ๋อ50 60 60ครับได้ไส้ด้วยเอาไส้ไหม อะไรนะครับ ได้ครับ ใส่น้ำเลยนะ วันนี้80ให้ใส่น้ำเลยไหม
แดน บอกให้แดนเอาแครอทมาด้วย เอาเร็วๆๆๆ
วันนี้ขอโทษด้วยนะครับอยู่คนเดียว
มะม่วงอยู่นี่
ขอบคุณครับ
มะม่วงอยู่นี่
อาจารย์เลยครับ
เอานี่พี่
ได้เลยนะ ขอบคุณครับผมครับ ผักใส่ได้หมดเลยนะ เนื้อหนัง
หายไปสิ
ของพี่เอาแบบไหนดีพี่ ได้ด้วยไส้ไหมพี่ ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาอันนี้ชิ้นหนึ่ง
ค่ะหั่นเลยไหม
ไม่ต้องหั่นค่ะ
อะไรอ่ะ
ได้ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ร้อนไหมคะ
พี่ โทษนะคะ
ค่ะ
กำลังอุ่นๆพอนั่นอยู่ค่ะมันไม่เย็นมาก
ค่ะ
ไส้กรอก
หม่ำ
มัม
ดูไม่เคยกินอ่ะอยากลองดู
หั่นไหมล่ะคะพี่
ไม่ต้องหั่นหรอกค่ะ
กี่บาท
30มีตังค์ไหม
เท่าไหร่อ่ะ
30
อ่ะมีเอ้าไปไหนแล้วแบงค์เมื่อกี้
50 หายแล้ว
ไม่หาหรอก
อาชิ้นนี้นะคะ
ไม่หาหรอกอยู่ไหนก็ไม่รู้ เออหาย อยู่นี่
จานโหร้อนร้านเลยนะ
นี่เนาะ
นะคะ
อันไหนอันไหน
ไปดูไหม
มีเหรอ
เนี่ยดูดิเขาทำไปดูเขากำลังทำไปดูดิ
เอาหมี่หยกหนึ่ง
อะไร
ห่อเท่าไหร่ครับพี่
30 บาท
30 บาทกินไหม
ได้กินไหมล่ะ เอาสีอะไรสีเหลืองนะรวม
เมื่อกี้เห็นพี่ถือชูก้าไปส่งเขาเหรอ
รวมไหม
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
ส่งเขาตัวเท่าไหร่
มันเป็นตัวผู้เนาะ
เขายังไม่โอนเขายังไม่ได้บอกราคา
เลี้ยงเยอะเหรอครับ
ก็ไม่เยอะนะคะเลี้ยงเล่นพอดีลูกมันออกมา
อ๋อ
หนูก็ <laughs> ไม่อยากเลี้ยงลูกมันออกมาก็ขายไปค่า
รวมพิเศษนะลูก
ค่ะ
เอาเส้นอะไรนะ
มียกครับ รวมพิเศษเท่าไหร่คะ
40 บาทครับ
40 บาท แล้วถ้าธรรมดาล่ะคะ
30 บาทลูก
30 บาท
ผมเอามีหยกห่อหนึ่งนะครับ
ไอ้สีขาวมันคืออะไรอะคะ
หมูยอครับ
หมูยอ แล้วอันนี้นะคะ
อันนี้ปลาเส้น เธอไม่ใส่อะไรนะไม่ใส่ผักพริก
ไม่ใส่พริกกับผักกุ้งไม่เอาเลยค่ะ
ใส่
ใส่ถั่วได้ค่ะน้ำตาลถั่ว
ถั่วกับน้ำตาลสองอย่าง
ฮะ
เรียกแห้งปานนันบ่ยาย เรียกแห้งปานนันมาให้เรียกน้ำเนี้ยเป็นหยังล่ะ
สแกนตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ของหนูเอามีหยกสองเส้นเล็กหนึ่ง
ครับ
40นะคะ
ครับ
นะคะ ไปก็ดูน่ากินดีนะ
นั่ง
มันดูแบบเยอะมากเลยอะ
หาร้านส้มตำไม่เจอเหรอ
มาหรือเปล่า
โอ้หมาล่าร้านนี้ ของกินเยอะมากเลย เลือกไม่ถูก ปลาหมึก
ว้าวอะไรก่อน
ปลาหมึกก็น่ากิน ร้านเต้าถึงน้ำลำไย โอ้ทุเรียน
ใจรู้ไหมนะใจนะใจกี่ไม่เป็นไร เอาใจ
หยุดหรือเปล่า มีอะไรกระเพาะปลาโอ้ กระเพาะปลาน่ากิน เจอไม่เจอ อยู่ซอยนั้นแหละถ้าอยู่อ่ะ ซอยสุดท้าย ได้ของกินมา2อย่างนะครับเดี๋ยวเดินดูมีอะไรอีกอุ้ยโอ้โหขนมปัง ขนมปังนี่ก็น่ากินนะเนี่ย โอ้ขนมหวาน
10 บาท5 ฟรี 1เลยค่ะ
ชิ้นละเท่าไหร่นะครับ10 บาท
10 บาทค่ะ5 แถม 1เลย
5 แถม 1ครับ มันน่ากินนะสีสันสวยงาม ขอบคุณมากนะครับผม รอด้วย โดนทอดมันโดนัทกุ้ง
ไม่มีส้มตำสักร้านเลยเหรอ
<laughs> หาส้มตำไม่เจอ ส้มตำพี่อาร์ตพี่อาร์ตเหรอ ลองดูไหม หิวก็ลองไปหิวก็ลอง ไม่เห็น ไม่เห็น กินป่ะหรือยังดูก่อนหรือไง ป่ะ
เอาตำป่าค่ะ เผ็ดค่ะ เอาหวานนำนะ มีถ้วยใช่ไหมคะ มีค่ะ
ใส่ถ้วยเลย
เท่าไหร่ครับ
55
ขอบคุณค่ะ
จ่ายตังค์ยังเท่าไหร่ครับวันนี้
55
55นะครับ จ่ายตังค์ยังจ่ายแล้ว
แต่แล้ว
ขอบคุณมากนะครับ ได้ส้มตำมาอีกหนึ่ง แล้วกินตรงไหนกินข้างในเหรอ
ไปกินเถอะไป กินยัง
ไปเดินเข้าข้างในแล้ว
เอาจริงก๋วยเตี๋ยวไม่สวยแล้วไหม
ไหน
เดี๋ยวข้อมูลติดตัง
<laughs>
มาตายกันแล้ว
โอ้
อยากอยู่แถวแถวนี้ไหม
นี่ก็น่ากินนะเนี่ย ก็นะครับ20 บาท ผัดหมี่โคราช
ขายร้านหมูดิ
หมูทอดเหรอ
ตลาด
สันคอ10 บาทโอ้หมูติดมัน
มาแล้ว 10 บาทค่ะติดมันสันคอดีค่ะ
มีหมูสามชั้นเอามามีกินไหม
เดินได้ไหมพี่รับอะไรดีครับ
อยากกินสันคอ
ติดมันสามไม้นะครับ
สามชั้นกับสันคอน่ากิน
ข้าวเหนียวด้วยไหมครับ
ไม่กินเนาะ ไป จืดจืดจืด มีแต่ของน่ากินตลาดนี้ ไหนตรงนั้นไหนเตี๋ยวลูกสวน ปิดล็อกเราไปหาล็อกอื่น
อ๋ออยู่ข้างล็อกมั้งเนี่ย
เลี้ยวฝาว่ะเลี้ยวฝาซอยนี้ โอ้ยซูชิ สเต๊ะโอ้ยสเต๊ะ นะร้านไหน หาไม่เจอ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวลุสวรรค์ น่ากิน
โทษนะคะ
เดี๋ยวลุสวน
ได้
หนูส่งถาดให้พี่พี่ลูกพี่เหรอ
ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ10 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
สาหร่ายเป็นยังไงครับ
สาหร่ายเป็น
อ๋อเป็นยำสาหร่ายเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะที่ใส่ซูชิอะค่ะลูกค้าจ๋า
อ๋อ
เอาทูน่าพวกทูน่าดีกว่า
ให้พี่ลูก
หยิบ มาคีบเลยคีบเลย
คีบไงอ่ะ
เดี๋ยวถือให้มา
อ่ะ
เดี๋ยว ถือฝากให้
เอาอะไรดีทูน่า
ผมน่าหนึ่งชิ้น
หมูแดงอร่อยนะคะลูกค้าจ๋า
หมูแดงอร่อยเหรอครับ
เหลือน้อยแล้วค่ะ
อันไหนหมูแดง
อันนี้ของคุณพี่นี่หมูแดงอร่อยค่ะ
อ๋อ เอาหมูแดงเลยพี่ นี่หมูแดง
ขายดีค่ะหมูแดงหมูนุ่มหมดแล้วเหลือแค่นี้หมูแดงยังเหลืออยู่หน่อยเดียว
อะไรอีก นี่ไหม
ให้พี่ยัง
เห็ดหอม
ช่วยแล้วกันอ่ะ
เอา6 ชิ้นเลย
อันนี้ของ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไมหรอก6 ชิ้นคนละสาม
โอ้ยมันก็แค่นี้แหละเอากินไปเถอะ
นี่ครับผม
จ้าลูกจ้า ขอบคุณนะคะลูกค้าจ๋าขอโทษนะคะ ขอบคุณนะคะ จับ
โอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะคุณ ด้านนู้นเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ครับผม
ให้พี่ลูกให้พี่
อันนี้หมูแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะหมูแดงอร่อยค่ะลูกค้าจ๋าเราทำเอง
ยกถาดโชว์เลย
อ๋อค่ะคุณ
ร้านป้าเลยครับ
<laughs> ปาลาวีค่ะ
ปาลาวีเนาะ
ค่ะ
ขายทุกวันไหมฮะ
ทุกวันค่ะลูกค้าจ๋า
ทุกวันนะครับผม
นี่มันบทที่จะขายดีใช่ไหม
ใช่ค่ะขายดี
เท่าไหร่ครับ50 บาท
ใช่ค่ะ50 บาท
เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินจะมีโต๊ะให้นั่งกินนะครับตลาดนี้ ดีมากเลย ข้างในก็มีของกินอีกนะ มีมะม่วงเบา ปลาหวานเพียบเลย เรียบร้อยนะครับกินของอิ่มแล้วก็ไปแล้วนะครับตลาดเซฟวัน บรรยากาศประมาณนี้